สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nawa9 ชัยภูมิ โดยผมนุ๊ก Nawa9 ชัยภูมินะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบสาม part ที่ สี่ นะครับ ที่ผมจะนำทุกท่านมาศึกษาดูเนื้อหาวรรณมวลสารขององค์พระสมเด็จ ยุคกลางตอนปลายจนถึงยุคปลายตอนต้นนะครับ ที่มีวรรณะ แล้วก็มวลสารหลากหลายครับ โดยใน part ที่ สี่ นี้เราก็จะมาศึกษาในส่วนของด้านหลังขององค์พระนะครับ และก่อนที่เราจะเข้าไปศึกษาเนื้อหาวรรณมวลสารขององค์พระสมเด็จ เราก็มาศึกษาโครงสร้างขององค์พระสมเด็จตามหลักวิทยาศาสตร์สากลไปด้วยกันนะครับ องค์พระสมเด็จสร้างจากผง หินปูนนะครับ แคลเซียมคาร์บอเนตผสมกับ ผง ปูนขาว แคลเซียมออกไซด์นะครับ โดยใช้น้ำมันประสานเป็นน้ำมันตังอิ้วนะครับ เมื่อผสม แล้วก็ ใส่ลงในบล็อกแม่พิมพ์นะครับ จน เป็นองค์พระสมเด็จนะครับ องค์พระสมเด็จก็จะมีการสร้าง Aragonite แล้วก็ Calcite นะครับ แล้วจาก Calcite ก็จะสร้างหิน limestone นะครับ แล้วก็จะเป็น หินอ่อน marble นะครับ แต่ขั้นตอนของหิน limestone กับ marble นะครับ ใช้ระยะเวลาเป็นล้านปีนะครับ limestone คือ หนึ่งล้านปีขึ้นไป marble คือ สามร้อย ล้านปีขึ้นไปนะครับ ดังนั้น process ขององค์พระสมเด็จจึงเกิดได้แค่ สอง ขั้นตอนนะครับ คือจาก Aragonite กลายเป็น Calcite นะครับ แล้ว Calcite ก็จะวนเป็น Aragonite แล้วก็ Calcite จะวน loop อยู่ สอง ขั้นตอนนี้นะครับ ซึ่งในองค์ประกอบของ Aragonite แล้วก็ Calcite นะครับ จะมีซิลิก้าเป็นองค์ประกอบหลักนะครับ ก็คือซิลิคอนไดออกไซด์หรือ เอส ไอ โอ ทู ทีนี้เครื่องมือที่ใช้ในการ ตรวจหา ซิลิคอนออกไซด์หรือว่าองค์ประกอบของซิลิก้านะครับ ก็คือ เอฟ ที ไอ อาร์ นะครับ เอส ไอ เอ็ม พี เอ็กซ์ อาร์ ดี แล้วก็ เอส อี เอ็ม นะครับ แต่ในประเทศไทยนิยมใช้ เอส อี เอ็ม นะครับ Scanning Electron Microscope นะครับ ซึ่งการตรวจด้วย เอส อี เอ็ม นะครับ จะพบว่าแคลเซียมเป็นองค์ประกอบหลักขององค์พระสมเด็จ แล้วก็จะเจอ ซิลิคอนเป็นอันดับสองนะครับ ซึ่งซิลิคอนเนี่ยจะต้องมีมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จึงจะ ผ่านว่าเป็นองค์พระสมเด็จที่มีอายุถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ขึ้นไปนะครับ ส่วนองค์ประกอบอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นสแกนเดียมธาตุเหล็ก แล้วก็สตรอนเทียมนะครับ แคดเมียมปรอท หรือว่าเอลส์อย่างอื่นนะครับ ก็จะเป็นองค์ประกอบรองลงมานะครับ หลักๆจะมีแคลเซียมกับซิลิคอนเป็นองค์ประกอบหลักนะครับ โดยในตัวอย่างถ้าเราสมมุติว่าเราเป็นแคลเซียม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซิลิคอน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องรวมกันเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สารตัวอื่นนะครับ สารเคมีตัวอื่นก็จะรวมอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จึงจะ รวมเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ในเนื้อหาวรรณะขององค์พระสมเด็จมีได้หลากหลายสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเหลือง สีส้ม สีน้ำตาล สีน้ำเงิน สีแดง และว่าสีม่วงนะครับ ตามเม็ดสีของ ปูนเปลือกหอยที่องค์พระ สมเด็จพระพุทธจารย์โตนำมา ใช้นะครับ ถ้า เปลือกหอยที่มีแคราตินอยด์ผสมมากครับ ก็จะมีสีเหลืองแล้วก็สีส้มนะครับ แต่ถ้ามีเมลานินผสมมากก็จะเป็นสีน้ำตาลแล้วก็สีดำนะครับ แต่ถ้าเป็นอินดิกอยผสมเยอะนะครับ ก็จะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงนะครับ แต่ถ้าเป็นโฟไฟรินนะครับ ก็จะเป็นสีม่วงนะครับ ซึ่งก็จะเจอยากหน่อย เพราะว่า ในองค์พระสมเด็จจะหาไม่ค่อยเจอนะครับ องค์ที่มีสีม่วงนะครับ ส่วนมากจะเจอก็คือจะค่อนข้างสีเทาไปจนถึงสีดำ แล้วก็จะมีสีเหลืองแล้วก็สีส้มนะครับ หรือว่าสีขาว และแร่หินที่องค์พระสมเด็จนำมาใช้ก็เป็นแร่หินควอตซ์นะครับ ก็จะเป็นสีส้ม สีน้ำเงิน สีแดง สีขาวใส สีม่วง สีชมพูนะครับ ซึ่งเราเจอได้แต่ละ องค์พระสมเด็จนะครับ ซึ่งแต่ละองค์จะมีมวลสารไม่เหมือนกันนะครับ และในช่อง Nawa9 นะครับ ศึกษา โดยใช้เจ็ดหัวข้อนะครับ ก็ศึกษาสีเนื้อขององค์พระสมเด็จนะครับ แล้วก็ศึกษาว่าองค์พระสมเด็จ เนื้อขององค์พระสมเด็จมีความแกร่ง หรือว่ามีความนุ่มสากนะครับ ถ้าแกร่งก็ใช้ ผงแคลเซียมคาร์บอเนตมากนะครับ ถ้า นุ่มแล้วก็สากก็จะใช้ผง แคลเซียมออกไซด์มากนะครับ แล้วก็ดูว่ามวลสารขององค์พระมีอะไรบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหินแร่ นะครับ จีวร เศษไม้ ผลไม้ และอาหารอื่นๆ ส่วนข้อสี่คือผงแร่นพคุณต่างๆนะครับ ก็จะเป็น ไม่ว่าจะเป็นผงพุทธคุณทั้งห้า ผงว่านร้อยแปดชนิด ผงเกสรดอกไม้ ผงใบลานเผา แล้วก็ผงก้านธูป ผงตะไบเงินตะไบทองนะครับ ข้อห้า น้ำมันที่ใช้ประสานแล้วแต่ยุคแต่ละยุคขององค์พระสมเด็จนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้ง น้ำว่าน น้ำอ้อยเคี่ยวหรือน้ำมันตังอิ้วนะครับ ยุคต้น ยุคต้น ยุคกลาง ยุคปลายขององค์พระนะครับ แล้วก็รอยยุบ รอยนูน รอยแตกร้าว รอยหลุดนะครับ ของมวลสารผลไม้จีวร เศษอาหารอื่นๆนะครับ และข้อเจ็ดสำคัญที่สุดก็คือลักษณะของอะลาโกไนต์และก็ Calcite ปริมาณที่เกิดขึ้นจากการทับถมนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มศึกษาเนื้อหาวันหน้าด้านหลังขององค์พระกันได้เลยครับ ซึ่งตรงนี้เป็นด้านหลังขององค์พระนะครับ เราก็จะเห็นแล้วครับว่ามีเส้นของอะลาโกไนต์เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นเส้นบางๆนะครับ อาจจะเกิดจากการเสียดสีสัมผัสนะครับ ทำให้เส้นเหล่านี้ หลุดล่อนไปได้ครับ ด้านหลังเราก็จะเจอมวลสารแล้วก็ ผงแร่นพคุณสีต่างๆ เหมือนเช่นด้านหน้านะครับ ตรงนี้เราเจอผงตะไบทองนะครับ นี่ครับ เป็นผงตะไบทองนะครับ ก็จะเจอมวลสารสีต่างๆนะครับ แล้วก็จะเจอ อะลาโกไนต์ขึ้นปกคลุม บน Calcite นะครับ ด้านหลังเราก็จะเจอพระซุ้มกอหรือว่าเป็นหินแร่สีส้มหรือสีแดงก็ได้นะครับ อันนี้ผงตะไบเงินนะครับ ตรงนี้เราจะเจอมวลสารที่มีค่อนข้างวาวนะครับ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นผงว่านนะครับ เพราะมีลักษณะแบนเรียบนะครับ แล้วก็มีการซึมๆออกที่ขอบนะครับ อาจจะเป็นผงว่านร้อยแปดชนิด เราเจอผงแร่นพคุณสีแดงสีเขียวนะครับ สีดำ ผงก้านธูป ผงใบลานเผา เส้นด้ายสีชมพูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมขอบด้านซ้ายขององค์พระนะครับ ผมจะให้ดูสเกลพื้นที่ขององค์พระด้านหลังไปทั้งหมดนะครับ เราจะเจอว่า Calcite จะอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ Aragonite ขึ้นปกคลุมทั้งหมดนะครับ เมื่อเราศึกษาด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะครับ การใช้กล้องที่มีความละเอียดสูงค่อนข้างจำเป็นนะครับ เพื่อศึกษาเนื้อหาวรรณะมวลสารขององค์พระนะครับ ดูมาดูว่าเมื่อระยะเวลาผ่านไปเป็นร้อยปีนะครับ องค์พระสมเด็จที่สร้างโดยท่านสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับ มีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็มวลสารที่ท่านสมเด็จพระพุทธจารย์โตใส่ลงไปนะครับ เราก็จะเจอมวลสารสีแดงนะครับ ตรงนี้ จะเป็นหินแร่สีแดงก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นพระซุ้มกอก็ได้นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นหินแร่สีออกจากน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับ รอยนูนขององค์พระเกิดจากการทับถมของ Aragonite แล้วก็ Calcite นะครับ จึงเกิดนูนขึ้นมานะครับ ส่วนในรอยยุบนะครับ อาจจะมีการหลุดของมวลสาร แต่ก็ Calcite แล้วก็ Aragonite ก็ขึ้นปกคลุมหลุมหรือว่ารูที่เกิดขึ้นครับ ส่วนดำๆตรงนี้นะครับ ก็เป็นผงใบลานเผา นะครับ นี่ก็เช่นกันครับ อาจจะเป็นชิ้นใหญ่หน่อย แล้วก็เจอผงแร่อนุกูลสีแดง ส่วนที่เงาสะท้อนแสงเนี่ยครับ คือตรงนี้เป็น Calcite แล้วนะครับ แล้วก็จะมี Aragonite ขึ้นปกคลุมอีกรอบหนึ่ง แต่ว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงของโมเลกุลค่อนข้างที่จะชัดเจนเนื่องจากบริเวณนี้จะอยู่สูงกว่าบริเวณด้านข้างนะครับ เมื่อพื้นที่ที่มีความสูงกว่าการสะท้อนแสงของ Calcite หรือ Aragonite ก็จะสะท้อนแสงได้ดีกว่านะครับตรงนี้จะเป็นหลุมนะครับ ลักษณะยาวๆนี่ก็เป็นใบลานเผานะครับ ก้อนมวลสารนะครับ มวลสารสีขาวใสออกไปทางสีเทา อันนี้ผงตะไบเงินนะครับเมื่อกี้ นี่ครับผงตะไบเงิน มวลสารสีเขียวนะครับ สีแดง แล้วก็จะออกเป็นสีส้มๆน้ำตาลนะครับ แล้วก็สีดำ ซึ่งโดน Aragonite แล้วก็ Calcite ปกคลุม ส่วนที่เงาๆนะครับ ก็คือเป็นจุดที่สูงนะครับ เป็นจุดที่สูงกว่าตรงที่ไม่สะท้อนแสงนะครับ เมื่อสูงกว่าปุ๊บ การสะท้อนแสงของ Calcite หรือ Aragonite จะสะท้อนแสงได้ดีกว่าจุดที่ต่ำกว่านะครับพื้นที่ด้านหลังขององค์พระสมเด็จค่อนข้างจะสวยงามนะครับ เนื่องจากมีความสมบูรณ์ของ Aragonite แล้วก็ Calcite จะเจอผงตะไบเงินนะครับ สองจุดนะครับตรงนี้ แล้วก็มวลสารสีแดงสีเขียวนะครับ โดนปกคลุมโดย Aragonite นะครับ ก็จะเห็นจางๆ สีเขียวนี่จะออกไปทางฟ้าๆ นะครับ แล้วก็ตรงนี้เราจะเห็นว่าจะมีการสะท้อนแสงนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีสะท้อนแสงเบาๆนะครับ ตรงนี้สูงกว่า บริเวณนี้นะครับ จึงมีการสะท้อนแสงได้ค่อนข้างดีกว่า ผงใบลานเผานะครับ ทั้งยาวแล้วก็เป็นก้อนกลมๆนะครับ แล้วก็เป็นจุดชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับ ผงตะไบเงิน ผงแร่นพคุณสีต่างๆ ซึ่ง Aragonite ก็ขึ้นปกคลุมผงแร่นพคุณสีต่างๆค่อนข้างชัดเจนนะครับ ที่เห็น มีการสั่นเพราะว่า ต้องมีการ ปรับโฟกัสนะครับ เนื่องจากพื้นที่ของ ด้านหลังองค์พระนะครับ มีความสูงความต่ำไม่เท่ากันนะครับ กล้องกล้องก็เลยต้อง หมุนเพื่อปรับโฟกัสทำให้ฐานมีการสั่นนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นมวลสารสีดำซึ่งมีการสะท้อนแสง ซึ่งในตามตำราก็จะบอกว่าเป็นเหล็กไหลพายดำนะครับ แต่ถ้าเป็นการศึกษาตามหลักวิทยาศาสตร์ก็จะเป็นหินสีดำนะครับ ที่ ท่านสมเด็จพระพุทธจารย์โต ได้นำมาปลุกเสกและผสมลงใน องค์สมเด็จ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นผงว่านร้อยแปดนะครับ ลักษณะการดูผงว่านร้อยแปดจะเป็นลักษณะ มีการซึมขอบๆนะครับ ซึมของสีของว่าน เกสรดอกไม้ก็จะเป็น เล็กๆเช่นกันครับ แบบนี้ก็ได้ครับ ผงว่านร้อยแปดหรือเกสรดอกไม้จะมีการซึมของสี สี สีดอกไม้ สีเกสรดอกไม้นะครับ แล้วเราก็จะเจอมวลสารที่เป็น สีเขียว สีน้ำตาล แล้วก็สีน้ำตาลเข้ม ผงตะไบเงิน แล้วก็นี่ ก็เป็นก้อนมวลสารที่ที่จะดูใหญ่นะครับ แต่จริงๆก็ ด้วยกำลังขยายของกล้อง ก็เลยดูใหญ่นะครับ แต่จริงๆก็ค่อนข้างเล็ก มวลสารสีดำนะครับ มวลสารสีเขียวหรือผงแร่นพคุณสีเขียวนะครับ ก็โดนอะลาโกไนต์ปกคลุม การเกิดของอะลาโกไนต์แล้วก็ Calcite นะครับ จะมีการแบ่งโมเลกุลในทุกๆวันนะครับ ทีนี้ ใน อะลาโกไนต์แล้วก็ Calcite สามารถละลายน้ำได้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าท่าน แขวนองค์พระสมเด็จนะครับ ถ้าโดนเหงื่อ เหงื่อตกลงไปที่องค์พระสมเด็จโดยตรงนะครับ จะทำให้แคลอะลาโกไนต์เนี่ยครับ อาจจะเกิดการละลายโมเลกุลนะครับ ได้ ดังนั้น แนะนำว่า ให้เราใส่กรอบกันน้ำนะครับ เพราะว่า ถ้าอะลาโกไนต์หรือ Calcite โดนน้ำเนี่ยครับ มีการละลายได้นะครับ แต่อะลาโกไนต์และก็ Calcite เจริญเติบโตแบ่งโมเลกุลได้ค่อนข้างดีในพื้นที่ที่มีความชื้นนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อ เหงื่อของเรามีความชื้น ก็จะทำให้อะลาโกไนต์และก็ Calcite แบ่งโมเลกุลได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ถ้าโดนเหงื่อโดยตรงจะทำให้ อะลาโกไนต์และก็ Calcite เกิดการ ละลาย โมเลกุลได้นะครับ โดยพื้นที่ด้านหลังขององค์พระสมเด็จนะครับ องค์นี้ก็ไม่พบรอยแตกร้าวใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมได้กล่าวว่าองค์นี้น่าจะสร้างใน ยุคกลางตอนปลายจนถึงยุคปลายตอนต้นนะครับ เนื่องจากมีความสมบูรณ์ของมวลสาร แล้วก็ความสมบูรณ์ของน้ำมันประสาทคือน้ำมันตังอิ้วนะครับ ทำให้องค์พระไม่มีการแตกร้าวแตกลานเหมือนในยุคต้น หรือยุคกลางนะครับ นี่จะเป็นมวลสารค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่ที่เราสังเกตได้คือมวลสารก้อนนี้นะครับ จะไม่มีการสะท้อนแสง นะครับ ดังนั้นก็ไม่เหมือนอีกก้อนหนึ่งที่เป็นมีการสะท้อนแสง ซึ่ง ซึ่งถ้า ถ้าตามตำราก็จะบอกว่าเหล็กไหลพายดำนะครับ แต่ถ้าเกิดก้อนนี้ไม่มีการสะท้อนแสงก็อาจจะเป็นหินแร่ธรรมดานะครับ ด้านหลังนี้เราก็จะเจอผงตะไบ ผงใบลานเผานะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มวลสารเยอะเช่นกัน แล้วก็มวลสารจะมีสีเขียวนะครับ แล้วก็จะเจอ ใบลานเผาเช่นกันครับ มวลสารสีเทา สีน้ำตาล สีเขียวนะครับ ในช่องนวชัยภูมินี้ก็ ผมจะอธิบายไปตาม ลักษณะมวลสารกายภาพขององค์พระสมเด็จนะครับ แต่ละองค์ซึ่งซึ่งมี มวลสารกายภาพจะไม่เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดระฆัง วัดบางขุนพรหม หรือวัดเกศไชโยนะครับ ซึ่งวัดระฆัง เนื้อหาวันหน้ามวลสารก็จะต่างกันเช่นกันนะครับ วัดบางขุนพรหม คาบกรุต่างๆก็จะต่างกันนะครับ วัดเกศไชโย ก็จะต่างกันไป หลายๆอย่าง และใน อี พี ที่ ยี่สิบสาม Part ที่สี่ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะครับ อี พี ที่ ยี่สิบสาม ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ในองค์พระสมเด็จ ยุคกลางตอนปลายจนถึงยุคปลายตอนต้น ซึ่งแกะพิมพ์โดย ช่างหลวงสิบหมู่ หรือว่าช่างอู่ต่อเรือนะครับ โดยผมจะดูจากหนึ่งความสวยงามของ การแกะขององค์พระนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซุ้มระฆังนะครับ ฐานทั้งสามชั้น นะครับ พระพักตร์หน้าอกแขนขององค์พระนะครับ ซึ่งพิมพ์ขององค์พระ องค์นี้จะมีการโยมาด้านขวานะครับ ด้านซ้ายนี่จะโยมาด้านขวานะครับ แต่ว่า เนื้อหาวันหน้ามวลสารขององค์พระสมเด็จองค์นี้สวยงามมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็น มวลสารหลักสีสันต่างๆนะครับ รอยแตกร้าวแตกลานขององค์พระก็ไม่มีนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วพบกันใน อี พี ถัดไปครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆครับ ขอบคุณครับ